สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ Toscana Khaoyai นะคะ วันนี้เรามาดูบ้าน ลูกค้าซึ่งทำไว้เมื่อ 7 ปีที่แล้ว แต่เราจะมีปรับปรุงบางส่วน แต่โดยรวมแล้วผ้าม่านก็ยังดูดีอยู่ ยังใช้ได้ดีอยู่และใหม่อยู่ค่ะ ตอนนี้เรามาชมรอบๆบ้านก่อนนะคะ ที่ Toscana Khaoyai ตอนนี้อากาศค่อนข้าง กัดสบายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมรอบๆด้านหลังบ้านนะคะ อันนี้เราทำผ้าม่านไว้ประมาณ 7 ปีที่แล้วแล้วค่ะ แล้วก็มาตรวจดูแล้วก็เพิ่มเติมบ้างบางส่วน แต่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในบ้าน เราจะให้ดูได้แค่บางจุดนะคะ ตรงนี้เป็น private zone เราไม่สามารถเปิดได้ทุกห้องนะคะ อันนี้เป็นผ้าม่านเย็บแบบสม็อกนะคะสไตล์ ยุโรปนะคะ แล้วก็เราเอาผ้าโป่งไว้ด้านใน ตัวนี้เป็นผ้าโป่งนำเข้าจากอังกฤษ รวมทั้งผ้าลายดอกตัวนี้เป็นผ้าเนื้อคอตตอนนะคะ เป็นผ้าพิมพ์ลาย ตัวนี้จะนำเข้าจากอังกฤษเช่นกัน การตัดเย็บเราเย็บแบบเขาเรียกสม็อก ก็คือเย็บย่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราเอาผ้าโป่งไว้ด้านใน ส่วนผ้าทึบเราไว้ด้านนอกสไตล์ยุโรปนะคะ ก็จะเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเมืองไทยเราส่วนใหญ่จะเอาผ้าโป่งไว้ด้าน ในหน้าต่างแล้วผ้าทึบอยู่ด้านในห้อง แต่อันนี้เราจะกลับกันนะคะ ก็เลยจะดูแปลกตานิดนึง แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ การเย็บแบบนี้เป็นที่นิยมในต่างประเทศนะคะ ก็สวยดีนะคะ ถ้ามาเย็บแบบสไตล์ผ้าดอก แล้วก็ผ้าโป่งก็ลายดอกเช่นกันนะคะ